สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รายการเส้นทางบันเทิง วันนี้อยู่กับพวกเรานักแสดงเรื่อง สาวน้อยร้อยไมค์ค่ะ
สาวน้อยร้อยไมค์ครับ
ลิงติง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 ความฝันเป็นจริงแล้วนะวันนี้
ก็กระแสตอบตอบรับดีมากเลยค่ะ ทุกคนก็คนที่ดูก็ tag story มา เอฟ ซี ตัวยงเลยค่ะ ก็คือนั่งรอดูตั้งแต่หกโมง หนูก็ video call หาคุณยายคุณยายก็ร้องไห้ บอกสงสารแม่กับลูกตีกันอะไรอย่างเงี้ย ยายพูดคำหนึ่งว่าไม่คิดว่าแบบ แอนน่าจะมีวันนี้ได้ เพราะว่าแอนน่ามีความฝันแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ดีใจแทนน้องน้องเราด้วยครับ เพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกของน้องพอดี เราก็คอยให้กำลังใจน้องในขณะที่ถ่ายทำหรือเวลาเราจะไปอัดรายการอะไรต่างๆนานาเราจะให้กำลังใจว่าเฮ้ยตื่นเต้นไหมดีใจดีใจไหมที่ละครจะได้ออนแล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ แต่ว่าเราต้อง support น้องสาวเราทุกอย่าง
ตัวแอลลี่อ่ะนอกจากจะ support ล่า support พี่บอมแล้วใช่ไหมคะเราก็ยัง support เก่งอีกเพราะว่าเราให้งานเขาทำค่ะให้เขาอ่ะจะได้มาอยู่ในเมืองอยู่ใกล้ๆน้อง
เป็นนักร้องยามมีงานเลี้ยง มีถอนเสียงอยู่นอกสายตาแมวมอง
พร้อมออกอีเวนต์แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่บอมจะไปด้วยใช่ไหมคะ
ยินดีครับ
หัวโจกเป็นพี่บอสครับ เป็นพี่บอสเป็นหัวโจก ไม่ผมจะเป็นคอยห้ามมากกว่า คอยห้ามว่า เอออ่านบทนะ แบบจะเข้าซีนแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่
อันนี้น่าจะเป็นโลกคู่ขนานค่ะ
จริง
สนุกทุกอย่างครับ ยกเว้นอยู่กับฟีฟ่าพอมีฟีฟ่าแล้วผมเหมือนไร้ตัวตนอ่ะผมต้องไปอยู่ในซอกหลืบ
เอากระแทอยู่แต่บ้านไหนนะบ่เคยบอกเลยว่าเขาบอกเก้าเป็นเก้า
โอ้เป็นเก้าเนี่ย
เก้าก็เลขเก้า
โอ้นั่งอันนี้เป็นเก้าแต่ว่าปีนบ้านเขาอะโอ้เป็นเก้า
คนบ้านไหนเนี่ยคนบ้านไหน
เป็นคนอีสานแท้เป็นคนหนองคายค่ะ แล้วก็มีอ้ายอ้ายก็เว่าภาษาอีสาน
เว้าเก่งเว้าภาษาอีสานเก่งเว้ากันเป็นภาษาอีสานก็ฝึกไปนำแล้วก็
และแอนนาก็คอยสอน
บอแมนผมสอนแอนนาครับ
โบแอนนาน่ะสอนไอ้เก่ง
ไม่ คือจริงๆแล้วก็ต่างคนต่างสอนกันค่ะเพราะว่าเขามาจากคนละจังหวัดเขาก็จะมีความ
ขอบคุณมาก
ก็พยายามฟังค่ะเพราะบางทีเราต้องฟังให้เข้าใจเราถึงจะตอบเขาได้ใช่ไหม ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
เฮ็ดอีหยังอยู่
ทำอะไรอยู่
กินข้าวแล้วบ่
อืมกินข้าวแล้วบอกกินก็กินข้าวแล้วหรือยัง
เออ มื้อนี้ไปตลาด ไปซื้อบักเขียบ บักโม บักแตง
วันนี้เอ่อ
ไปตลาดไปซื้อกบ
อะไรวะ ไปซื้อหมู
ไม่ใช่ อันนี้มีคนแปล
แตงกวา
แปลว่าน้อยหนาครับ บักเขียบครับ
บักโม
บักโมให้ทายเอา
บักโมก็หมู แตงโมเหรอ
อ่า
แล้วบักแตงมะละกอเหรอ
บักแตง
คืออะไรวะ
บักแตงอ่ะ
แตงกวา
แตงกวา ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ สาวน้อยร้อยไมค์ตอนนี้ก็แค่เริ่มต้นอยากให้ทุกคนรอติดตามว่าเส้นทางการเป็นนักร้องของล่าเนี่ยจะเป็นยังไงล่าจะได้เจอกับพ่อกับแม่ของตัวเองหรือเปล่าต้องฝากติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.